เดี๋ยวดัดน้ำละลายไม่ตลาด
เออนั่นแหละ
ตลาดละลายไงคะ
เอา
ข้าวหอมได้อะไร
ของข้าวหอมได้อะไรคะ
แค่แช่
น่านะให้เพื่อนดูหน่อย Catcha ดูข้างหน้าเลยดูหน้ากล้องดูหน้ากล้อง
กล่องดูกล่องก็สวยแล้วอะ
เป็นรูปแมวเหรอ
กระชากไงลูก
ปรินี่ของเขาจะเป็นอย่างนี้เอ้า
อ๋อ รองเท้าผ้าใบ
ของข้าวปั้นเป็นรองเท้าผ้าใบ
เขาจะเป็นอย่างนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
วันนี้ข้าวหอมจะไปไหนครับ
ต่อไปน้ำละลายไปไปซื้อรองเท้าเกอร์ลี่แกง
จะซื้อฮาเกอรี่แก๊งอ๋อ
ที่น้ำละลาย
ครับ วันนี้นะครับพ่อบอยแล้วก็ข้าวหอมแล้วก็ข้าวปั้นด้วยนะครับจะไป ลำนาลายนะครับข้าวหอมจะไปซื้อรองเท้าเกอรี่แก๊งเหรอเห็นบอกมาได้มาอยากได้อะไร
อ่า ไม่ได้หนูไม่อยากเอาเกอร์ลี่แกงหนูอยากเอา Catcha
Catcha โอเคเดี๋ยว
แคชช่าคือรองเท้าแมว
อ่าเดี๋ยวเราไปซื้อกันที่ลำนาลายเนาะ
ได้ค่ะไปกันเลย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะกับ
ตอนนี้เรามาถึงลำนาลายแล้วนะครับ
หนูหนึ่งขึ้นรถอันหนู
ครับตอนนี้เรามาถึงลำนาลายแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู
รองเท้า
ไปไหนก่อนเราอะ
ดูรองเท้ากันเหรอไปดูรองเท้ากันเหรอพ่อ
อือ
รองเท้าก่อนเหรอโอเคงั้นไปดูรองเท้าก่อนก็ได้ไป
อือก่อน
ไป
ไป
ไปไปไปงูค่ะ
ไหน
นี่อะไรจ๊ะ
ร้านไหนร้านนี้เหรอ
มีของ popteen นี่นะนี่ไงแต่มันไม่มีลาย
หนูอยากได้
ลูกชอบอะไรก็ให้มันได้อย่างนั้นสิ
ชาเป็นแมว
เอา
นั่นแหละค่ะใช้เขานี่ รอเขาต้องได้
เล็กไม่ไปเก็บ
ผมตกลงเนาะคู่ไหน
สี่หกอะเนาะ
คืนนี้คืนนี้ เอาคืนนี้
ไปคู่นึง
คู่นี้นะ
ลองดูยัง
ยัง
อันนี้มันสามเอ็ดมันต้องเอาสามสามค่ะ
สามคู่นะ หักมา
สามสามเมตรว่ะ
มีค่ะ
แคชช่า
อะไรจะเอาสามสามไม่ใหญ่ไปเหรอ
อันนี้มันน้อยค่ะสามเอ็ด
สามเอ็ดน้อยเดี๋ยวเอาสามสอง
อันนี้อันนี้สามสาม
ใส่ขนาดนั้นใช่ไหมไม่ถ้าจะเอาคัชชาเอาสามสองพอเพราะว่าคัชชาไซส์ใหญ่
ครับเดี๋ยวเอาเอาเอามาลอง
เอาเอามาลองก่อนค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้ลอง
เดี๋ยวเขาปั้นอย่าพึ่งนี่ปั้น
น้องเปิดโรงเรียนไหม
เขาปั้นหนูลองหนูลองสิลูก
อันนี้ของเขาปั้นนะเดี๋ยวเพิ่งรอก่อนเออ เขาปั้นก็ได้นะครับ
ปั้นคู่เดียว
รองเท้าไปพร้อมเลยนะถุงเท้าไปพร้อมเลยนะ
เนี่ย
อืม ไปเปิดเทอม
เอาไว้
เดี๋ยวแล้วแม่ซื้อรองเท้าก่อน ไอ้เขาเขาปั้นมียัง
ข้าวหอมมีแล้ว
รักกัน ไว้ เดี๋ยวดัดน้ำละลายไม่ตลาด
เออแล้ว
ตลาดละลายไงคะ
เอา
ข้าวหอมได้อะไร
ของข้าวหอมได้อะไรคะ
แค่เชี่ย
น่านะให้เพื่อนดูหน่อย Catcha ดูข้างหน้าเลยอยู่หน้ากล้องหน้ากล้อง
โอ้กล่องดูกล่องก็สวยแล้วอะ
เป็นรูปแมวเหรอ
อ่า
แคชช่าเป็นแมวค่ะ
cat ก็แปลว่าแมวใช่ไหมอ่ะ
ช่า
อ่ะเปิดให้เพื่อนดูเลยก็ได้มาเดี๋ยว
นี่จะเป็นอย่างนี้
เอาออกมาเลยค่ะลูก
มาให้เพื่อนดูเลย
นี
เพื่อนมองไม่เพื่อนมองไม่ค่อยเห็นค่ะ
่
ให้เป็นอย่างนี้
โอ
ช้าหน่อ้ย
อันนี้รุ่นเก่าค่ะอันนี้ไม่ได้รุ่นใหม่
ทำไมรุ่นเก่ารุ่นใหม่รู้ไง
แม่ เพราะว่าแม่บอกว่าให้เอารุ่นใหม่แต่หนูไม่ชอบรุ่นใหม่
อืม
ไม่ใช่อันนั้นป๊อปทีน
ไม่ใช่อันมันคนละยี่ห้อ
อันนั้น popteen ไม่ใช่เหรอ
ที่เราดูคือ popteen แล้วก็ Catcha
ตา
แต่ว่าข้าวหอมเลือก Catcha มา
Catcha ก็สวยดีเนาะสวยพ่อก็ชอบอยู่
นี่นะคะนี่แคชช่าเป็นสัญลักษณ์คือเป็นรูปแมว
ตาเป็นสีชมพู ตาเป็นสีชมพูเลย
ตาสีชมพูแล้วก็
อันนี้เบอร์อะไรอ่ะของข้าวหอมอ่ะ
อันนี้เบอร์สามสาม
เบอร์สามสาม
ดูดูช้าเลยนะคะ
หนูอยากให้เปลี่ยนเป็นสีม่วงได้ค่ะ ก็ได้นะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงก็ได้
สวยมากๆเลยนะคะ
นี่นะคะตอนจะเปลี่ยนก็แกะ ก็มาแกะ
เปลี่ยนอะไร อ๋อสลับได้
มันมันเป็นมันเป็นสีเห็นไหมสี
มีสีกับไม่มีสี
สีชมพูแล้วก็มีสี ม่วง นี่เราก็ เราก็หมุน ถ้าเราอยากได้สีถ้าเราอยากได้ด้านนี้ใช่ไหมเราก็หมุนมาอย่างนี้ถ้าเราอยากได้สีม่วงเราก็
โอ้ อ๋อหมุน
มันเป็นหมุนเนี่ยค่ะหมุนได้ หมุนง่ายเลย
แต่ว่าอย่าหมุนเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะพัง
ใช่
ใช่
อ่าโอเคต่อไปของข้าวปั้นมั่งของข้าวปั้นเนี่ย
ป้าของข้าว
ของข้าวหอมสวย
ข้าวปั้นเอากล่องมาให้ดูเลยให้
หอม
ของข้าวปั้น
เพื่อนดูดิ
ข้าวปั้นหน่อยเดี๋ยวขอดูหน่อย
เป็น
โหเป็นซูเปอร์แมนเหรอเรื่อยเนี่ย
นี่เลย
เป็นคล้ายๆอะไรเขาเรียกอะไรพูดไม่ถูกเหมือนกัน
อันจะ
ไหนเปิดข้างในเลยลูก
ปรินี่ของเขาจะเป็นอย่างนี้เอ้า
อ๋อ รองเท้าผ้าใบ
ของข้าวปั้นเป็นรองเท้าผ้าใบเพราะว่า
เขาจะเป็นอย่าง นี้
มันเป็นแมงมุมเลยเนาะพ่อบอย
อย่าง
ใช่
เป็นซูเปอร์แมนอะ
นี้
ใช่
อย่างนี้ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หนูเห็นว่ามีคนชอบแล้วก็มีไฟด้วย
นี่เลย
เป็นคล้ายๆสไปเดอร์แมนอะ
ใช่สวยมากเลย เดี๋ยวนี้รองเท้ารุ่นใหม่ๆมีสวยเยอะมากมายเลยนะคะ
โอ้
ครับ
ยยังอยากขัดรองเท้า
โอ้ข้าวปั้นยัง
อ่าเอานี่นี่เดี๋ยวเราให้ข้าวปั้นใส่ให้ดูก็ได้อ่ะข้าวปั้นใส่ให้ให้เพื่อนดูหน่อย
นะคะใส่ให้ดูหน่อยอันนี้ข้างนี้ก่อนกันข้างนี้กันครับ
เดี๋ยวให้น้องนั่งนี่ข้าวปั้นให้น้องนั่งนี่
ให้น้องๆขึ้นข้างบนก็ได้ขึ้นข้างบนก็ได้อ่ะ
น้องให้น้องขึ้นบนค่ะ
ปั้น
นี่ค่ะเขาก็จะใส่ดูนะคะ
ปั้นใส่ให้เพื่อนดู
อืม
ข้างนี้ครับเข้าไปข้างนี้ครับเดี๋ยวรองเท้าเปื้อนก่อน
หนูก็จะใส่
อ่าใส่ด้วยกันเลยแล้วก็ bye bye เพื่อนด้วยเดี๋ยวก็จะได้
มา
ยังครับยังใส่ให้เสร็จให้เสร็จก่อนเดี๋ยว
ของข้าวปั้นเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะคะ
เอาหนูเบอร์สามสาม
ของข้าวหอมเบอร์สามสาม
อ่าอ่าอ่าอันนี้ไปโรงเรียนได้
ครับก็ใส่ไปโรงเรียนเหรอครับ
นี่ใส่ไปกับ ชุดพละ
แต่มันก็
โอ้โหสวยจังเลยไหนดูดิ ข้าวปั้นเข้าอนุบาลหนึ่งนะครับ
เฮ้
เป็นไปเข้าโรงเรียนครั้งแรก
ของขึ้นปออะไรคะ
หนึ่ง
ของขึ้นปหนึ่งข้าวปั้นขึ้นอนุบาลหนึ่ง ข้าวปั้นไปไปโรงเรียนครั้งแรก
เมื่อกี้เสียงฝนหรืออะไรวะดังแรงเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ไปนั่นกัน
นี่เลยครับข้าวปั้น
โอ้โหขึ้นบนหน่อยขึ้นบนเลยขึ้นบนเลยปั้นบนโต๊ะเลยปั้นบนโต๊ะเลยครับอือหื
นี่เลยโหเท่มากเลยค่ะพ่อบอยพ่อบอยถ่ายใกล้หน่อยค่ะ
อ สุดสวย
นะเดี๋ยวได้เพิ่ง
อันดังอันนี้มา
อ่ะข้าวปั้นยืนยืนให้พ่อถ่ายก่อนนี่ เท่มากๆเลย
แป๊บเดียวก็ติดแล้วเนี่ยแม่
ข้าวปั้นเป็น ของข้าวหอมยืนข้างบนหน่อยค่ะ อันนี้บังลูก
แป๊บนึงอ่ะดูขอเปลี่ยนสีกันเอาเราขอเปลี่ยนสีกัน
อ่ะยืนหน่อย โอเค
ต้องเปลี่ยนสีกันนะ ป้าไม่ได้เปลี่ยน
อ่าโอเค
นี่
สวยมากลูกสวยมาก อ่ะบ๊ายบายเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยเขามาเดียมาเดีย
บายอย่าลืมกด subscribe ตูบลามาบาย
ยังยังยังมาเดียเพื่อน อ่า
ฮัลโหล
อย่าลืมติดตามพวกเราช่องไฮเด็กๆด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องไฮเด็กๆแล้วก็อย่าลืม อะไรนะ คลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะอย่าลืมติดตาม
อ่าอย่าลืมติดตามอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วย
เอามาบาย
พร้อมครับ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บาย